ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวพื้นเมืองครับ วันนี้พามาติดตาม ชีวิตรถเกี่ยวเอาท่อกระดกครับ ทีมงาน บ่าวนัดครับ รถเกี่ยวข้าวศักพัฒนาครับโอ้โหต้นกิ่งไม้ท่อกระดกเลยครับนี่เกี่ยวกับต้นสักครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องบ่าวพื้นเมืองครับ กับเจ้าศักพัฒนาครับวันนี้มาเกี่ยวข้าวครับทางแคบๆเดินไกลหน่อยครับวันนี้ มาแล้วครับ เจ้าศักพัฒนา มาแล้วครับ ช่างบอมขับมาครับ วันนี้เดินไกลหน่อยครับ เกี่ยวข้าว เขตเพชรบูรณ์ครับ วันนี้อากาศกำลังดี พามาเกี่ยวข้าวครับ เดี๋ยวเรานำทางเจ้าศักพัฒนาไป ทีมงานบ่าวนัดครับ ทางแคบๆครับ มาแล้วครับเดินไต่คูตะมาเลย ปากกว้างหน่อยครับวันนี้ วันก่อนนี่โซ่ตกครับกลางขี้โคลนไปเลยคันนี้เลยครับนี่ งานใหญ่เลย ตอนนี้เรียบร้อยครับซ่อมมาเรียบร้อยแล้ว เจ้าศักดิ์พัฒนา พร้อมลุยครับ มาเลยมาเลย ทางแคบๆครับ ปิดแล้วครับต้นไม้ก็เยอะ นะครับ ลงไปแล้วครับ ข้ามคันนาครับวันนี้ เจ้าศักดิ์พัฒนาครับโอ้เดินไกลจริงๆทีมงานบ่าวนัดครับ ช่วงล่างก็ไม่ค่อยดีแล้วครับเนี่ยตอนนี้ โซ่มันหย่อนครับตัดโซ่ใหม่ สลักไม่ค่อยอยู่ ปั๊บโอ้โห คันนาใหญ่ครับ ไปแล้ว บนแล้วครับช่างบอมบนแล้ว ไม่มีทางขึ้นแล้ว บ่มีทางแต่ มันไปไหนน่ะ ไปแล้วครับ หาทางขึ้นไม่เจอ โอ้มันจะมีทางขึ้นมาล่ะ คันนาใหญ่ๆครับ หาทางข้าม หมอบติดร่องน้ำ อ้าวไปข้ามไหนครับ โอ้เดินไกลเลย ไปแล้วครับหาทางข้ามแล้ว เจอร่องน้ำ อ่ะ หน่วยพิสูจน์ มันเป็นหินเหรอวะ อ้อมสะไกลเลย <laughs> โอ้ มั่นใจดิ มีส่ำนี้บ่เขาเหรอ
มันเอาเขาอยู่แต่ว่ามันตัดลงไว้ ที่มาเอาลูกเขาไว้เนาะ
เอาแล้ว
ข้ามไหนเนาะบัดนี้ โอ้ มันเขาเฮ็ดหยังกันวะ เต็มเถียงนาอยู่พุ่นน่ะ
เรียน
เห็นบ่
เรียนออนไลน์
มันก็เรียนออนไลน์กันติ <laughs> เต็มเถียงเลยเว้ย โอ้โห มีแต่คันนาปราบเซียนนี่เลย กระดกครับ โอ้ อ้อมสะไกลเลย ฮอดใด ฮอดต้นกระเดาพุ่นบ่นั่นเลย
เนี่ย บอกมันแล่นเหยียบทางไว้เนี่ย แล่นไปไกลก็รอเขาเรียกไว้
มันย่านติ
ให้มันเหยียบทางไว้ก่อนนะ
ไปแล้วครับ เจอคันนาใหญ่ๆ อีกแล้ว หาที่ข้ามแล้วครับ มีแต่ใหญ่ๆ มีหม่องข้ามบ่ล่ะบัดนี้ เดินมาแล้วครับ อ้อมไปสักไกลเลย คนนัดไปอีกแล้ว ขี่มอไซค์ไปแล้วเว้ย ข้ามได้ปะ แข็งอยู่เลย ดูครับ ข้ามได้ไหม มันแข็งป่ะ คันนาใหญ่ ขับบ่ได้ครับ
บ่ได้จอบมาติ
เฮ้ยเสียศักดิ์ศรีเห็นใส่จอบอ่ะ
ตามที่ตกควาเก็บ
<laughs> เอ๊ะบอมบ่พ่อขามได้อยู่บ่นี่มันแก่นอยู่เด้ น้องน้ำนี่ไหม เนี่ยย่างตัดไปเนี่ย ขากลับอ่ะ นี่ครับคันนาคันใหญ่
มีอันที่แข็งไหม
เฮ้ยบ่ต้องห่วงแล้ว จอบสิได้ยินบ่เลยเนี่ย
ทาง
คันนาใหญ่ครับ
ที่ตับเลยติ
ทางผู้ตัวเองสูงกว่าไหมแม่นบ่บอม
ตรงกับตับ แต่มันไม่ยุบนี่แล้วตับได้
ลุงล้าน
คันนาใหม่อยู่
ไปไหมทำทุน พูดน่ะทำทุนไหม ว่างๆ
เก็บเถียงนาใหม่
เดี๋ยวจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ